ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ นะครับวันนี้จะมาแกะกล่องนะครับคีย์บอร์ดอีกหนึ่งรายการนะครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ มาช่วงค่ำหน่อยนะครับวันนี้ เป็นหม้อแปลงครับ ก็เป็น Casio นะครับ ซี ที เค สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ภาพสวยเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อ่าครับผมเป็น Casio ซี ที เค สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่า สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ปึ๊บนี่นะครับสภาพสวยงาม นะครับ ดูด้านข้างบ้างนะครับ นะครับก็ถือเป็นรุ่นที่สามารถลงจังหวะเพิ่มได้นะครับแล้วก็ลงเสียงแซมได้นะครับแซมแซมเสียงกลองก็ได้นะครับรุ่นนี้ ครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ CASIO CTK สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผม คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ